อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอด TM World สอง หนึ่งจุดยี่สิบ วันนี้เราจะมาสร้างฟาร์มขยายพันธุ์ Villager กันเนาะ ต้องหาดินก่อนเนาะ เพราะว่าจะสร้างกลางทะเล ต้นซากุระถามว่าสวยไหม สวยนะ แต่มันดูแบบ มันดูรกอะ เดี๋ยวตัดไปทำทางเดินเนาะ วางทางเดินให้เรียบร้อย ทรัพยากรที่เราร่ำรวยที่สุดดิน เยอะมาก วาง อืม บิน ลงจอด ทำไงล่ะ วางต่อสิ ขอเมาส์นิดนึง ช่วงนี้เราเปิดเทอมมาเนาะ อุ๊ย อี อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อน ต้องฆ่าทิ้ง เฮ้ อีกทีนึง ต่อสู้กันในน้ำ อ่ะเมาส์ก่อนเลยอ่ะ ช่วงนี้คือเปิดเทอมแล้วเนาะ ซึ่งเปิดเรียนมาเราได้เกรดแล้วเนาะ คือแบบตอนแรกหลับตาดูเกรดเลย สุดท้าย สามจุดห้าศูนย์ โอ้โห คือแบบ อื้อหือ นะ โอ้โห แล้วนี่คือแบบเริ่มติวโอเน็ตแล้วแบบงานทุกอย่างมันเยอะมากไหนต้องเอกสารจบเรียนอะไรเงี้ย ใบปอพอโอ้โห เยอะจัด ก็ โอ้โห คือแบบ มันก็แบบ โอ้โห อธิบายไม่ถูก คือแบบ จะจบแล้วมันก็ต้องเตรียมอะไรเยอะแหละไหนจะเตรียมสอบโอเน็ต เตรียมจบไปแล้วจะสอบเข้าโรงเรียนอะไร หรือจะไปเข้าโรงเรียนสายอาชีพอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ยังคิดอยู่เลย แต่คิดได้แล้วว่าจะเรียนโรงเรียนอะไร แต่ว่าไม่ขอบอกแล้วกัน <laughs> โรงเรียนที่เราเรียนอยู่ตอนนี้คือแบบระเบียบเยอะนะ คือแบบมีการที่เราใจนี่ด้วย เข้าแถวตอนเช้าเสร็จพอตอนเที่ยงพักเสร็จก็เข้าแถวรวม สวดมนต์ โอ้โห และตอนเย็นก็ต้องเข้าแถวรวมก่อน แล้วก็สวดมนต์กลับบ้าน <laughs> คือแบบ เอ้ย อะไรมันจะ อะไรนี่ แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ เพราะว่ามันก็แบบไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ เราก็แบบไม่ได้ซีกับเรื่องนี้มาก โอเคไป โอ้โห คือแบบ โอ้โห มาไถแซนเนาะ อ่า เจอหมู่บ้าน อืม มา นอน <laughs> เฮ้ย เพิ่งเห็น สัตว์ตัวใหม่ น่ารัก อูฐ มันขี่ได้ด้วย แต่เราไม่ได้เอาอานมา เฮ้ย น่ารักอ่ะ โอ้โห น่ารักมาก ดูมันเดิน ดูมันเดินนะโอ้โห สำรวจหมู่บ้านก็คือ แถวนี้หมู่บ้านเยอะนะแถวเนี้ย มีทั้งหมู่บ้านซาวันนาหมู่บ้านทะเลทรายแบบหมู่บ้านเยอะมากแถวเนี้ย ขอตีทีหนึ่งไปแล้ว ไปแล้ว แล้ว โอเค กลับทำงานของเรากันต่อ อุ้ย วิหารทะเลทรายแห่งนี้ยังไม่ได้เข้าแน่นอน เดี๋ยวก่อน ต้องเข้าแล้ว ไป นี่ ต้องทำลายกับดักไว้ก่อน เพราะว่าข้างล่างถ้าเหยียบนี่ตุยแน่นอน มันคือ ที เอ็น ที ไง โอ้โห ไหนหนูมีอะไรบ้าง โอ้โห เสมือนชายกังๆ เอาเกาะม้ามา เกาะม้าอีก โอ้โห ไปเหอะ อ่า เราเผากระจกไว้อยู่เนาะ ลงไปเอาลาวาในเหมืองกันเถอะ มันต้องใช้เยอะแน่ๆ ใส่ให้เรียบร้อย ที่เหลือก็ โอ้ย โดด โดดเข้า เอ ได้อยู่ ได้มาเยอะอยู่ เหล็ก ก็โอ้ อะ มีมอนเตอร์ มันคือไปจัดการ เดี๋ยว หม่ำข้าวก่อน มา เจอขวานเฉาะหัว อ่านี่ไง ฮะ มา มา เออ ไปกันเถอะ นอน นี่ไง กระดูก ไปกันเถอะ โอ้โห ซากุระ คือแบบ สวยนะ แต่มันดูแบบ มันดูรกไงไม่รู้อะ มันดูไม่ใช่สวรรค์หน้า เพราะเราอยู่สวรรค์หน้า ขาเป็นกระจกสีขาว ชอบมากเลยสวย วางให้เรียบร้อย วางบล็อกอาชีพเนาะ วิลเลจเจอร์ที่เป็น farmer เนี่ยเขาสามารถผลิตอาหารเองได้เนาะ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องให้อาหารเขา ให้แค่แบบพืชไปเพาะปลูกเนี้ยก็พอแล้วเนาะ ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะ อนาคตอาจจะทำฟาร์มให้ farmer ปลูกแครอทอย่างเงี้ย แล้วก็เอา Minecraft Developer วิ่งเก็บ น่าจะเป็นอะไรที่ดี เดี๋ยวนะ มันต้องวางบล็อกก่อน แล้วก็นี่ ขุดทิ้ง แล้วก็วางใหม่เนาะ ตัด ตัดหน้าโคมไฟเนาะ แล้วก็ทุบ จะเล่าให้ฟังวันนี้ไปเรียนที่โรงเรียนเนาะกลับมา คือกะจะเก็บเงินเติม อาร์ วี ใช่ไหม แต่ว่าเห็นของกิน <laughs> เห็นของกินแล้วแบบอดไม่ได้ คือแบบ คนมันชอบกินอะเนาะ ยังไงก็ต้องซื้อ แต่คือจะเล่าให้ฟังนี่เป็นคนที่นิสัยเสียเนาะ คือแบบ ข้าวกลางวันโรงเรียนมีให้กินฟรีไม่กิน แต่ซื้ออย่างเดียว แต่ก็อย่างว่าแหละ อาหารมันไม่ถูกปากอะเนาะ กินไปมันก็ไม่มีความสุข ก็เลยต้องซื้อเอานี่แหละ <sighs> เดี๋ยววางก่อน ระหว่างนอนเนาะ แล้วก็ เอ เอฟ เค แล้วก็ตอนไปโรงเรียน เพราะว่าเราจะใช้เวลาที่เราไม่ได้เล่นโทรศัพท์เนี่ยแหละ ให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุดเนาะ พอกลับบ้านมาก็พักเครื่องเนาะ เดี๋ยวมันจะระเบิด ถ้านับจริงๆนะ เรียนอีกสามเดือนเนี่ย ก็จะจบมสามอะเนาะ ก็จะต้องหาโรงเรียนใหม่ต่อแล้ว คือแบบ สามเดือนไม่รวมเสาร์อาทิตย์เนาะ ถ้าเกิดรวมเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะเป็นสี่เดือนเนาะ คือแบบ หืม พูดตรงๆนะ คือแบบ โอ๊ย ฉันเหนื่อยมากนะ แต่ว่าเปิดเรียนก็ยังไม่ค่อยมีการบ้านหรอก แต่ตอนนี้ก็มีการบ้านแล้วเนาะ เดี๋ยวไม่ได้ทำเลย ให้สรุปสิ่งที่เรียนมาเนาะ เอารางรถไฟมาเลย โอ้โห โอเค คือแบบ ไปโรงเรียนก็ คือแบบ บอกตรงๆนะ คือ เป็นคนที่แบบไม่ชอบตื่นไปโรงเรียน <laughs> เป็นนิสัยเสียของเราเลยอะ คือแบบ เป็นนิสัยเสียของเราเลยเนาะ คือเด็กไทย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีคนที่แบบ อื้อหือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละที่เป็นแบบเรา <laughs> คือแบบ ขี้เกียจตื่นไปโรงเรียนอะ มันตอนเช้าอะเนาะ แล้วแบบ เป็นคนที่แบบนอนดึกไง มันก็จะเพลียใช่ไหม นอนดึกเนี่ยบางวันก็แบบเล่นเกมจนดึก บางวันก็ทำการบ้านจนดึกอะไรอย่างเงี้ย เรื่อยเปื่อย หืม แต่คือแบบ โอ้โห เป็นคนที่ขี้เกียจตื่นไปโรงเรียนจริงๆนะแบบ เป็นนิสัยที่เสียของเราเลยแหละ เฮ้ย ก็อย่างว่าแหละ โรงเรียนเขาทำให้เด็กตื่นเช้าอ่ะเราต้องไปโรงเรียนตอนเช้าแหละ โอเค ถามว่าช่วงปิดเทอมตื่นกี่โมง โอ้โห เที่ยงนู่น บางวันก็สิบเอ็ดโมงเนาะ ถามว่าไปเรียนได้กินข้าวเช้าไหม ไม่ได้กินเลย คือแบบ ไปถึงโรงเรียนก็จะเข้าแถวแล้วอะ เวลากินข้าวเช้าแทบไม่มีเลย คือ โอ้โห คือ ไม่ นี่ไม่รู้ว่านี่อยู่ได้ยังไงนะ คือแบบ ไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวัน มากินทีตอนเย็น ไม่รู้อยู่ได้ยังไง แต่นี่ชอบนะเวลาได้การบ้าน มันก็มีความดีส่วนหนึ่งเนาะ ยิ่งการบ้านเยอะทรัพยากรใน Minecraft ก็ยิ่งเยอะ ถามว่าเกี่ยวอะไร เพราะว่าเราเนี่ยจะใช้เวลาที่เราทำการบ้านอะในการ เอ เอฟ เค Farm เนาะ พวก mob farm อย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ใช้งานบ่อยที่สุดเลย เพราะว่า mob farm มีสิ่งที่จำเป็นเยอะมาก ทั้งเนื้อซอมบี้อย่างเงี้ยที่เราเอาไปแลก emerald กับชาวบ้านได้ โอ้โห คือแบบ เป็นฟาร์มที่ควรจะมีเลยอะถ้าเกิดจัด tier ฟาร์มเนี่ย mob farm นี่ให้ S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  เลย <laughs> เดี๋ยวตลกให้แค่แบบประมาณ S เลยอะคือแบบ เป็นฟาร์มที่มีประโยชน์ที่สุดเลย เป็นแหล่งหาทรัพยากรเลยเนาะ ถามว่าทำไมไม่ทำฟาร์ม creeper จริงๆทำเป็นนะ แต่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่ ฟาร์ม creeper มันก็ได้แค่ creeper อย่างเดียวเลย ก็เลยเลือกที่จะทำ mob farm เนาะ เพราะ mob farm เนี่ย มันได้ทุกตัวเนาะ monster ที่มันเกิดตามปกติอะ แล้วก็ได้กองโจรด้วยเนาะ mob farm นี่ได้กองโจรด้วย ถ้าทำกลางทะเลเนี่ย ซอมบี้น้ำก็เกิด ก็ได้ซอมบี้น้ำได้ trident ด้วยเนาะ มีโอกาส ก็คือแบบแนะนำให้ทำกลางทะเลเนาะ เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่ซอมบี้น้ำเกิด เราเคยทำแล้ว แต่ว่าตอนนี้ไม่ยังไม่เกิดสักตัวเลยเนาะ เกิดแต่กองโจร โอเค มาขนย้ายกันดีกว่า อุ้ย มีแขกไม่รับเชิญ <laughs> ตีโคตรแรงสองทีตาย โอเคเดี๋ยว ต้องใส่รางรถไฟก่อนเนาะ พื้นแบบนี้วางรถไฟไม่ได้อะ ต้องขุดก่อน อุ้ย วางตรงนี้ อ่า วาง power rail เนาะ เป็นทางแบบนี้ก็ต้องใช้เป็นตัวนี้อ่ะ เออ ต่อกัน เอ้ย ติดอะไรอ่ะ อ๋อ อีต้นอะคาเซียต้นนี้มัน <laughs> เฮ้ย เออ โอเค ตอนนี้ฟาร์มไม้เชอรี่เนาะ เพราะว่า <laughs> เป็นชอบไม้เชอรี่อ่ะ คือแบบ เป็นคนชอบสีชมพูอยู่แล้วเนาะ แล้วไม้เชอรี่มันสีชมพูนี่ก็แบบ อัปเดตใหม่คือแบบต้องใช้อ่ะไม้เชอรี่ของใหม่เนาะ เป็นไม้ที่สวยมาก แบบไม้เชอรี่อย่างเงี้ย ฟาร์ม ฟาร์มไว้เยอะมาก เดี๋ยว วางเออ เดี๋ยวว่าจะมีโปรเจกต์ที่ทำจากไม้เชอรี่อยู่ วางบล็อกงานล่อเขามาเนาะ นี่ไง ขโมยไปเลย อย่าให้เขามีอาชีพทำ เราต้องทำลายความฝันของเขา <laughs> Minecraft สอนให้เราเป็นคนชั่ว เดี๋ยวเอาไปวางล่อก็ได้เนาะ บล็อกอาชีพพวกเนี้ย อุ้ย ชอบมากเลยตั้งแต่ Minecraft อัปเดตมาให้เหมือน Java เนี่ย มีแบบถ้าสามารถคานได้คือแบบคือดี มาเร็วมาเร็วนาย เราจะพานายไปอยู่บ้านใหม่ นี่ เร็วเร็ว เร็วเร็ว อย่าดื้อ เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าดื้อนาย ไปเลย ได้แล้วตัวหนึ่ง อีกตัวด้วยอีกตัว ให้นาย ไปเร็ว เดินไป เดินไปเร็ว ต้องดัน ขนย้าย โอ้ แต่ว่าครั้งนี้น่าจะไม่รื้อ น่าจะไม่ต้องรื้อรางทิ้งหรอก เก็บไว้อย่างเงี้ยแหละ โอเค ไปเลย ส่วนเราเหรอ เราก็บินตามไปเลยเนาะ ตั้งแต่มีปีกเนี่ย อะไรอะไรมันก็ง่ายขึ้นเยอะเลย แนะนำนะ ใครเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเนี่ย หาปีกไว้เลย คือแบบมีปีกแล้วทุกอย่างสะดวกสบาย มา เอาเอาเดี๋ยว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  ยังมาไม่ถึงเหรอ ไหน ไหนเอ่ย เอ้า อ๋อ อยู่นี่ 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 อ่า เราอยู่ไกลเกินไปเนาะ เขาเลย ยังมาไม่ได้ โอเค ทุบรางทิ้ง เดี๋ยว เอาแครอทให้เขาปลูกก็ได้เนาะ เผื่อจะได้มาจิกกินด้วย เอาไปทำแครอททองคำ มาแล้วมาแล้ว ซีรีส์ Minecraft หนึ่งร้อยวันเนี่ย มันอาจจะต้องยกเลิกเนาะ เดี๋ยวจะทำแบบใหม่ ตอนแรกเนี่ยเราทำเป็น Minecraft หนึ่งร้อยวันในโลกว่างเปล่าเนาะ แต่ว่าในโลกนั้นนะคือมันไม่มีพืชเลย คือแบบเล่นยากมาก แล้วตอนนี้คือแบบโบนั้นก็แบบน่าจะพังไปแล้วเนาะ คือแบบโอเคเดี๋ยวเอาใหม่เลยก็ได้ รอบนี้อาจจะเป็น Minecraft Hardcore หนึ่งร้อยวันเนาะ ใช้มอด Hardcore ได้แหละ ได้ ได้ ใช้เป็น mod hardcore ในโลกปกติแหละ โลกแผ่นดินเปล่าเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่า ด้วยฝีมือเราอาจจะยังไม่ถึงด้วยหรอเนาะ และโลกว่างเปล่าใน Minecraft เนี่ย พูดตรงๆเลยคือ มีแต่ บล็อกดิน มีแต่บล็อกดินเพียวๆเลย คือ ไม่มีอะไรเลย มีแต่บล็อกบล็อกดินเพียวๆ คือแบบเล่นยาก หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลย ถ้าเกิดโลกว่างเปล่าเพิ่มหมู่บ้านมาอย่างเงี้ยเอออาจจะเล่นอยู่ แต่นี่มันมีแต่ดินเดียวเพียวเลย แต่ก็มีคนทำคอนเทนต์นะ แบบประมาณว่า เอาชีวิตรอดในโลกที่มีแต่ดินแล้วก็แบบ เอากล่องมาเนาะ เป็นกล่องที่เอาชีวิตรอดแล้วให้เขาให้แบบให้ต้นเกมเขาเรียกว่ากล่องอะไรจำไม่ได้ ที่รู้คือแบบแล้วเล่นโหมดชีวิตรอดมันจะมีกล่องให้เนาะถ้าเราไปตั้งค่า เคมา เอา ฟอร์จูนเนาะช่วยเขาปลูกหน่อย เขาปลูกไม่ทันแน่ บนมิวเรามีเยอะไม่ต้องกลัว มีม็อบฟาร์ม เก็บเลย อ่ะ ให้เขาปลูก มีลูกชาวบ้านวิ่งเล่นแล้วนี่ เห็นไหมรูปแบบนี้มันใช้ได้เนาะ ไม่แบบไม่ต้องให้อาหารเองเนาะเขามีอาหารในตัวเขาอยู่แล้ว ให้เขาปลูกแล้วเขาก็ขยายพันธุ์ตามเตียงเนาะแบบนี้ใช้ได้ อ่าฮะลูกวิลเลเจอร์ตัวน้อย ว่าไง โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องเพียงพอเท่านี้เนาะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วยเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอตัวทำการบ้านก่อนเนาะ ตอนนี้คือแบบท้อมากจ้ะ ท้อกับงาน